ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ พบกันอีก เช่นเคยนะครับนานๆทีนะครับ จะได้มาทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของคลิปนะครับและทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เป็นการทำคลิปสร้างรายได้นะครับ ผ่านช่อง YouTube นะครับ อ่า กฎ กติกาเขาก็มีอยู่ว่านะครับต้องมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนนะครับ และชั่วโมงการชมนะครับรับชมก็ประมาณ สี่พัน ชั่วโมงนะครับถึงจะผ่านเกณฑ์ของทางช่องเขานะครับ ก็ ผ่านเกณฑ์นี้ไปแล้วนะครับก็จะได้ มีโฆษณาเข้ามานะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ห่างไกลนะครับยังไปไม่ถึงไหนนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ครับสำหรับองค์นี้ก็เช่นกันนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube นะครับได้ ต่อสอบถามราคาเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้คุยกันเป็นทางการนะครับ ก็มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับก่อน ที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ บางครั้งนะครับเราชอบเราอาจจะสู้นะครับบางครั้ง เราก็ ลองถามราคาดูนะครับเอาได้ก็เอานะครับเช่าได้ก็เช่านะครับเช่าไม่ได้ก็ผ่านนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ศิวลีนะครับศิวลีนะครับ ในเกสรนะครับ ด้านล่างนะครับนี่จะมีนี่รอยแตกนะครับรอยแตกตรงนี้นะครับก็จะเป็นจะเป็นอ่าตะกรุดนะครับตะกรุดโผล่มาหน่อยนึงนะครับให้เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ก็เล่นกันอยู่หลายๆหมื่นถึงแสนเลยทีเดียวนะครับสำหรับพระสวยๆคมกริบนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็ ยังไม่ได้คุยราคานะครับ ก็มีท่าน โทรตามเข้ามาแล้วนะครับ ราคามาแล้วสององค์นะครับเป็น ศิวลีองค์นี้นะครับกับ ปลดหนี้หลังนั้นนะครับนะเกสรเช่นกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการตอบคอมเมนต์เข้าไปนะครับ ว่า ก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับ จะมานู่นนี่นั่นที่หลังไม่ได้นะครับต้องต้องต้องคุยกัน ต้องตัดต้องดูให้ดีก่อนนะครับดูให้ดี ตัดสินใจนะครับเนาะ เป็นสีวลีนะครับ อ่า ที่ ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ถ้าคมชัดเดี๋ยวแล้วก็ตก นะครับหลักหมื่นถึงแสนเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับจะเรียกหาอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับยันนะครับยันเนี่ยรอยแตกนะครับนี่คือ คือตะกรุดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นยันยันหลังยันนะนะครับตรงนี้นะครับหลังยันนะ สีวลีนะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมนะครับอ่าไอ อีกองค์นั้นก็จะชัดเจ๋วสักหน่อยนึงนะครับ อ่า ตรงนั้นยังไม่มีใครสนใจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะ นำไปตอบคอมเมนต์ของพี่เขานะครับพี่เขาสนใจนะครับอยากจะ ได้ไปบูชานะครับถามสอบถามราคาเข้ามานะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีแบ่งปันทีเดียวนะครับ ว่าจะ สู้ได้สู้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะ ไหวไหมนะครับ บางท่านนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับแบบ ไม่เข้าท่านะครับอย่ามาคอมเมนต์นะครับไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับถ้ามาแล้วทำให้เสียอารมณ์นะครับอย่า นะครับเนาะ เนื่องจาก เราทำคลิปสร้างรายได้นะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ เรามีผลไปได้นะครับได้ ปล่อยพระไปในตัวนะครับหากท่านใดสนใจนะครับยินดีแบ่งปันนะครับหากท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็สามารถ ที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับก็ยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับ แต่สำหรับเข้ามาแล้วนะครับมาสวดนะครับมาสวดพระของ ทางช่องนะครับไม่ต้องเข้ามานะครับไม่ต้องเข้ามาผมบล็อกนะครับบล็อกผมบล็อกนะครับ อย่ามาทำแบบนั้นนะครับอ่าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ขออภัยครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับก็เดี๋ยวขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ก็ สวัสดีครับ ก็อาจจะพูดไม่คล่องครับต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ พูด กุกกักนะครับพูดไม่ค่อยคล่องครับ จำกัดเวลานะครับเพิ่งตื่นนอนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ